ปัญหาตีออกขวาหรือว่าตี slice ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในปัญหายอดนิยมเวลาตี driver เลยนะครับ ถ้าใครมีปัญหานี้จุดแรกให้ลองเช็คตอน setup ก่อนครับสำหรับคนที่ตี slice นะครับมักจะ setup ผิด 2 อย่าง ข้อแรกก็คือมักจะจับ grip weak เกิน weak ก็หมายความว่ามือซ้ายหงายแบบนี้มากเกินไปนะครับ แล้วก็มือขวาคว่ำอีกอย่างที่มักจะ setup ผิดนะครับก็คือเรื่องของแนวไหล่ คือมักจะมีการเซตโดยที่แนวไหล่เนี่ยเฉียงไปทางซ้ายของเป้าหมายแบบนี้ พอ 2 อันมารวมกันนะครับ grip weak เกินกับแนวไหล่เฉียงไปทางซ้าย มันก็ส่งผลให้แนวสวิงของเราชันเกิน แล้วก็ทำให้หน้าไม้เปิดได้ง่าย เพราะฉะนั้นถ้าใครมีปัญหาตี slice นะครับ ตอน setup ให้ลองเช็คแนวไหล่ก่อนครับ พยายามให้แนวไหล่ขนานไปกับแนวเป้าหมายนะครับ หรือว่าอาจจะเฉียงไปทางขวาได้เล็กน้อยด้วยซ้ำแล้วก็ให้ลองปรับ grip ให้ strong ขึ้นนะครับ โดยเวลาจับ grip ให้มือซ้ายคว่ำมากกว่าเดิมเล็กน้อย แล้วก็มือขวาหงาย แบบนี้ครับ ข้อที่ 2 จะเป็นตำแหน่ง top swing นะครับ ตอน top swing นักกอล์ฟบางคนพยายามที่จะล็อกเข่าแล้วก็สะโพกขวาไว้มากเกินครับทำให้ตอนขึ้นไม้แนวแขนของเราอยู่ในแนวที่ชันเกิน ซึ่งส่งผลให้ตอนลงไม้เนี่ยเรา shallow ก้านได้ยากนะครับ plane swing ก็เลยมีโอกาสที่จะมาในแนวที่ชันมากเกินแบบนี้ จริงๆ แล้วตอนขึ้นไม้สะโพกขวาของเราไม่ควรที่จะล็อกไว้นะครับ เราควรจะปล่อยให้สะโพกแล้วก็เข่าขวาเคลื่อนไหวได้ค่อนข้างอิสระ แนวแขนของเราถึงจะอยู่ได้ในตำแหน่งที่ลึกพอ แล้วก็ทำให้จังหวะ downswing เรา shallow ก้านได้ง่ายขึ้นครับ ข้อที่ 3 นะครับ คือในจังหวะเริ่ม downswing อย่ารีบหมุนตัวมากเกิน ผมย้ำมาตลอดครับว่าถ้าเกิดว่าเราเริ่มด้วยการหมุนตัวตั้งแต่จังหวะแรกของการ downswing มือจะถูกเขวี้ยงมาด้านหน้าเร็วเกินนะครับ แล้วก็ทำให้ plane swing มันชันเกินไป เราไม่ควรเริ่ม downswing ด้วยการหมุนนะครับสำหรับวิธีที่ผมแนะนำคือให้เริ่ม downswing ด้วยการย่ำขาซ้ายลงมาก่อนแบบนี้ แล้วก็ปล่อยให้แขนตามลงมานะครับ ถ้าเราเริ่ม downswing ด้วยการทิ้งน้ำหนักลงที่ขาซ้าย แล้วก็ปล่อยให้ไม้ตกลงมา ก็จะเห็นว่าแนวก้านของเราก็จะอยู่ในตำแหน่งที่แบนนะครับ และก็จะช่วยลดโอกาสในการที่จะสวิงคร่อมลงมาได้ข้อที่ 4 นะครับ ให้พยายาม release หัวไม้ให้เร็วขึ้น คือบางคนเวลาตี driver ไปใช้ความรู้สึกเดียวกันกับการตีเหล็กครับ พยายามที่จะดันมือแล้วก็สร้าง shaft lean แบบนี้นะครับ ซึ่งเห็นไหมครับว่ายิ่งถ้าเราดันมือไปด้านหน้ามากเท่าไหร่เนี่ย โอกาสที่หน้าไม้มันจะเปิดก็จะมีสูง เพราะฉะนั้นเวลาตี driver นะครับ อย่าพยายามที่จะดันมือไปด้านหน้ามากเกิน ให้ลองปล่อยให้หัวไม้สามารถที่จะ release แซงมือไปได้นะครับในจังหวะ impact ถ้าตอน Impact เราปล่อยให้หัวไม้แซงไปนะครับ โอกาสที่หน้าไม้จะเปิดก็จะมีน้อยลงครับ ซึ่งมันก็จะช่วยลดปัญหาการตี slice ได้นะครับ วิธีแก้หลักๆ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาตี slice บ่อยๆ โดยเฉพาะเวลาตี driver ก็ลองนำตรงนี้ไปปรับใช้กันดูนะครับ ผมสอนที่สนามนอตปาร์ค สนามรัชดาวิภาวดี และสนาม TSR ติวานนท์ ใครสนใจเรียนกอล์ฟติดต่อเข้ามาได้นะครับ